สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน hrzoft จะมาแชร์วิธีการ ตั้งค่านะครับผมกะการทำงานที่ มีการหยุด กลางสัปดาห์นะครับ ก็วิธีการตั้งค่าเนี่ยไปที่เมนูทีมงานนะครับ เลือกตั้งค่าครับผม การลงเวลางานนะครับ กะการทำงานนะครับ โอเคผมจะแก้ไขกับกะที่ผม สร้างไว้อยู่แล้วนะครับ เป็นกะ SH0 101นะครับกะนี้ ก็ วิธีการตั้งนะครับให้มันหยุด สุดสัปดาห์ อย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับ หยุดพุธพฤหัสนะครับ ตัวเลือกที่เรามีอยู่เนี่ยเรามีแบบทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับนอกนั้นก็เป็น วันเสาร์อาทิตย์อย่างละวันนั่นเองนะครับไม่มี ตัวไหนที่จะบ่งบอกได้ว่าทำงาน จันทร์ถึงอังคารหยุดพุธพฤหัสเราก็ทำงานอีกที ศุกร์ถึงอาทิตย์นะครับก็จะไม่มีนะครับ ก็วิธีการตั้งเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็เลือกก่อนนะสมมติว่าหยุด พุธพฤหัสนะครับ แล้วก็ เลือกช่วงแรกเนี่ยเป็นวันเสาร์นะครับ ช่วงที่2เนี่ย เป็นวันอาทิตย์นะครับ ช่วงที่3นะครับ เป็นวันจันทร์ 4นะครับเป็นวันอังคารนะครับ แล้วก็เว้นนะครับ พุธพฤหัสไว้นะครับเราก็เลือกอีกที วันศุกร์ นะครับเราก็สร้างขึ้นมาเนี่ย5ช่วงได้เลยนะครับ เสาร์ อาทิตย์จันทร์อังคารแล้วก็มาศุกร์นะครับหยุดพุธพฤหัส ตัวนี้ก็ใส่ให้ถูกต้องนะครับ โมงเลิก5เลิก6โมง อะไรประมาณนี้นะครับเราก็บันทึกนะครับ เวลาให้มันถูกต้องนะครับ พอกดบันทึกปุ๊บเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกะ ที่ทำงาน เสาร์นะครับ ถึง วันอังคารแล้วก็หยุด พุธพฤหัสแล้วก็ทำงานที่วันศุกร์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ การเซต กะที่มีการหยุดกลางสัปดาห์นะครับ ก็จบการสาธิตแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ